สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย PAK 24ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมไปเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 11 นาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับณเวทีอตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1ครับคู่ถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเนรันนิดนะครับจอเมืองศรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้อง2ยางศูนย์กีฬาหัวฝายพิกัด 116 ปอนด์นะครับคู่นี้มีการปรับเปลี่ยนคู่มวยนะครับเนื่องจากว่าเดิมทีจะเป็นทางด้านพญายุทธปอหาดใหญ่พระเครื่องนะครับเมื่อวานทางด้านพญายุทธมาชั่งน้ำหนักนะครับเกินไป3ปอนด์นะครับลดน้ำหนักไม่ได้นะครับโปรโมเตอร์จึงมีการปรับเปลี่ยนคู่มวยนะครับล่าสุดก็ปรับเป็นเนรันนิดจอมเมืองศรีนะครับมาเสียบแทนนะครับพิกัด 116 ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับศึกมวยดีวิถีไทยทำการชั่งน้ำหนักนักมวยตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงเนรันนิดมา 116 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินกล้อง2ยางมา 115 ขาดไป1ปอนด์นะครับก็ถือว่ามาน้ำหนักไม่ค่อยสวยนะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงเนรันนิดนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครปฐมนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่จอเมืองศรีที่นครปฐมนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์ล่าสุดก็ชนะคะแนนนกหวีดโชคพิทักษ์นะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก52กิโลกรัมนะครับเมื่อวันที่22พฤศจิกายนที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินกล้อง2ยางนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตราดนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาหัวฝายที่จังหวัดแพร่นะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์ล่าสุดนี้แพ้คะแนนธนงเดชสิทธินายกพันศักดิ์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับสำหรับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับแฟนมวยก็สามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับได้ที่เพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับช่วงเช้าของศึกมวยดีวิถีไทยเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเนรันนิดจอเมืองศรีนะครับการเตรียมตัวเป็นรองนะครับเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับแต่ว่าดูว่า กระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าช่วงหลังก็จะชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดเลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเนรนิดจอมเมืองสี่เลทยังไม่เปิดครับ มาถึงคู่ที่ 2 ซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับเป็นการชิงแชมป์100 ปอนด์ของศึกมวยดีวิถีไทยนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรชงหมิงสิทธิ์เฮียเจ๋งนายกไก่ลาดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์พิกัด100 ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรชงหมิงมา 99.7 ขาดจุด3ส่วนฝ่ายน้ำเงินก้าวโพแดงมา 99.6 ขาดจุด4ความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงเพชรชงหมิงเป็นนักชกจากอุดรธานีนะครับอายุ 14 ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสายแข้งต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์คุณหมาที่ระยองนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2สรุปแพ้1ฝ่ายล่าสุดนี้แพ้คะแนนดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ที่ตะวันนานะครับชก 45.5 กิโลเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก้าวโพแดงเป็นนายโชคจากจังหวัดศรีสะเกษอายุ 15 ปีเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่แสงมรกตนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2สรุปแพ้1ฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองที่มวยดีวิถีไทยชก100 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ก็ใกล้เคียงกันนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับแต่คู่ที่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์นะครับเคยชนะมา1ครั้งนะครับคู่นี้เคยปะทะกันมา1ครั้งเมื่อเดือนตุลาคมปี 67 นะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินที่เคยเอาชนะมาได้นะครับก็ดูว่าสถิติทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์ครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเสือจันทร์ส.อิสระโชติส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซ้ายนครสกสุไหงยิมพิกัด127 ปอนด์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงเสือจันทร์มา 126.7 ขาดจุด3ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็มา 126.7 ขาดจุด3เช่นเดียวกันนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงเสือจันทร์เป็นในโชคจากจังหวัดสงขลาอายุ 17 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับสัดแข้งต่อยหมัดปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เสือจันทร์ทกบ้านมวยไทยนะครับที่จังหวัดสงขลา3ฟอร์มสุดก็ชนะ2สรุปแพ้1ฝ่ายล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่2ไม้สั่งเงินสอยิ่งเจริญการช่างที่ศึกวันลุมพินีชก123 ปอนด์เมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินซ้ายนครเป็นในโชคจากจังหวัดนครปฐมอายุ 17 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สกสุไหงยิมที่จังหวัดนครปฐมนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้2ฝ่ายชนะ1ฝ่ายล่าสุดนี้แจ้งเกิดชนะคะแนนหนองคายเล็กดร.น็อตมวยไทยที่มวยดีวิถีไทยชก127 ปอนด์เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อเดือนกันยายนปี 67 ปลายปีที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินเคยเอาชนะคะแนนมาได้นะครับแต่ว่าช่วงหลังนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับผ่านแล้วก็ปะทะเบอร์ดีๆของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์ส.อิสระโชติวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ครับเลทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์ส.อิสระโชติครับมาถึงคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือรถถังจูเนียร์ววราพินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัดมีโชคป่านนิวัฒน์มวยไทยนะครับพิกัด100 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงรถถังจูเนียร์มา 99.8 ขาดจุด2ส่วนฝ่ายน้ำเงินฉัตรมีโชคมา 100.4 ลดจุด4ความสูงความยาวนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงรถถังจูเนียร์เป็นในโชคจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติอำนาจที่จังหวัดสงขลานะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟล่าสุดนี่ชนะน็อกยกที่1นะครับขวานเพชรศักดิ์แสนพลนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก101ปอนด์เมื่อวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินฉัตรมีโชคนะครับเป็นในโชคจากจังหวัดกาฬสินธุ์อายุ13ปีนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ป่านนิวัฒน์มวยไทยนะครับ3ฟอร์มสุดนี่แพ้รวดทั้ง3ไฟล่าสุดนี่แพ้คะแนนซุปเปอร์ทองนะครับกิวกิเต้บาร์บีคิวนะครับที่จังหวัดปทุมธานีชก39กิโลกรัมเมื่อวันที่22กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรมีโชคปานนิวัฒน์มวยไทยนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายผมดูเข่าในเหนียวแน่นกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่ได้ยาวกว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินฉัตรมีโชคปานนิวัฒน์มวยไทยรุ่นไปปลายครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่1นี่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเนรันนิดจอเมืองศรีนะครับผมดูว่าน้ำหนักมาสวยกว่านะครับและกระดูกที่เวทีเมืองกรุงก็ดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงเนรันนิดจอเมืองศรีครับคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันนะครับเคยชนะมา1ครั้งนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นได้อีก1ครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันคู่ที่3คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์สออิสระโชตินะครับเคยแพ้มา1ครั้งแต่ว่าช่วงหลังผ่านแล้วก็ปะทะมวยดีๆเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่าหัวจิตหัวใจก็ดูดวงโตกว่าวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ชอบไปที่ฝ่ายแดงเสือจันทร์สออิสระโชติคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรมีโชคปานนิวัฒน์มวยไทยต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายดูเข่าในทำได้ดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินฉัตรมีโชคปานนิวัฒน์มวยไทยครับและสำหรับมวยรักมวยชอบนะครับของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่3คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเสือจันทร์สออิสระโชติครับมาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับเริ่มกันที่คู่ที่1คู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือมนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจงอางดำสิงห์มาวินนะครับพิกัด104ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจงอางดำนี่มาเสริมแทนทางด้านเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับที่แจ้งถอนไปนะครับน่าจะรู้ตัวประมาณวันพฤหัสบดีนะครับการเตรียมตัวก็อาจจะดูเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับพิกัด104ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับมนพระการมา 103.6 ขาดจุด4ส่วนฝ่ายน้ำเงินจงอางดำมา 103.8 ขาดจุด2นะครับความสูงความยาวนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับมนพระการจะดูลอยๆกว่านะครับมนพระการนี่เป็นในโชคจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุ17ปีเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เดชรัตน์นะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้2ไฟชนะ1ไฟล่าสุดดีแพ้คะแนนชิคาระเพชรยินเดียคาเดมี่ที่วิถีราชดำเนินนะครับชก103ปอนด์เมื่อวันที่9ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินจงอางดำเป็นในโชคจากจังหวัดพัทลุงอายุ 17 ปีนะครับเป็นมวยขวาเข่าอาชีพนะครับเข่าในเหนียวขวาคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับ3ฟอร์มสุดนี้ไม่ค่อยสวยนะครับเสมอ1ไฟแล้วก็แพ้2ไฟล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนเด็ดดวงเล็ก PK แสนชัยมวยไทยยิมที่วิถีราชดำเนินชก103 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับเรทนะครับเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงมนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงมนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับเป็นต่อ19คู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันมาดูการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับแต่ว่าเวทพิกัดอาจจะดูเล็กกว่าเสียเปรียบเวทนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับและวันนี้ได้ใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงมนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันครับ มาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลงวังส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้ามงคลสอโชคมีชัยพิกัด126 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเสมอสิงห์มา 126.6 ลด.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินฟ้ามงคลนะครับมา 125.8 ขาด.2 ความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูลอยๆกว่านิดๆนะครับฝ่ายแดงเสมอสิงห์เป็นในโชคจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 21 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับสัดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าแทงแรงนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับ3ฟอร์มสุดนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟล่าสุดนี้ชนะคะแนน F35 ราชานนท์ที่เวทีช่อง7ชก125 ปอนด์เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินฟ้ามงคลเป็นโชคจากจังหวัดสงขลาอายุ 17 ปีนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมขวาคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งเลยนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟล่าสุดนี้สะดุดแพ้นอกยกที่2ทับหลวงเพชรเกียรติเพชรที่ศึกวันลุมพินีชก125 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่24 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับเรทนะครับเปิดมาไม้แรกเปิดที่ฝ่ายแดงเสมอสิงห์เป็นต่ออยู่ในราคา3-2ครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลงวังครับชอบไปที่ความสดของร่างกายนะครับและดูว่ากระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลงวังครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือจอมโหดวออุรชานะครับหรือว่า JP Power ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนพิกัด122 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่นี่มัน122 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงจอมโหดเป็นในโชคจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 20 ปีนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องตีนหน้าแรงขวาคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์ล่าสุดนี้แก้แค้นชนะคะแนนที่เดชช้างนครศรีที่เวทีช่อง7ชก122 ปอนด์เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนสุขเป็นในโชคจากจังหวัดศรีสะเกษอายุ 22 ปีเป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับดักเตะดักต่อยดักถีบดักแทงนะครับหลักเหลี่ยมดีปัจจุบันนี้ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟล่าสุดนี้แจ้งเกิดชนะคะแนนนพชัยปอเพชรไข่แก้วนะครับที่เวทีลุมพินีชก124 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับเรทเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้ว1ครั้งเมื่อ4ปีที่ผ่านมานะครับที่ศึกท่อน้ำไทยเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับจอมโหดเอาชนะคะแนนมาได้วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเรทเปิดมาไม้แรกนี่เสมอคนที่เคยแพ้มานะครับเสมอฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนสุขนะครับวันนี้ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจอมโหด JP Power หรือว่าวออุรชานะครับเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับเข่าในทำได้ดีกว่านะครับลุ้นเข่าไปปลายครับและเคยชนะมาแล้ว1ครั้งด้วยวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีก1ครั้งครับเลทเสมอฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนสุขคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจอมโหดวออุรชาครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่น 135 ปอนด์ของเวทีช่อง 7 ด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าของแชมป์ก็คือซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าจริงสมิงเดชบังมัดคลองตันพิกัด 135 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กมา 135.6 ลด.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินสมิงเดชมา 135.2 ลด.2 นะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูลอยๆกว่านิดๆนะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่เป็นแดงโชคจากจังหวัดขอนแก่นนะครับอายุ 22 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือนะครับดักเตะดักต่อยดักแทงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะรวดทั้ง3ไฟล่าสุดนี้ชนะคะแนนคาเรลอูเดลเช็คนะครับนักชกชาวเช็คที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ชก143 ปอนด์เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสมิงเดชเป็นนายชกจากอุดรธานีอายุ 25 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายแรงขวางหน้าแทงแรงศอกคมนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ 1 ชัยวัฒน์ที่อุบลราชธานี3ฟอร์มสุดแพ้2ไฟชนะ1ไฟล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่2นะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์ที่เวทีช่อง7ชก137 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับเรทเปิดมาไม้แรกคู่ขี้เลยนะครับเปิดไข่ต่อรองนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบังมัดของตันนะครับผมดูว่าทรงมวยดูสวยกว่านะครับผมดูว่าทรงมวยของทางด้านฝ่ายแดงซุปเล็กนี่เป็นมวยทรงถอยนะครับถอยเยอะไปนะครับผมดูว่าทรงมวยไม่ค่อยสวยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบังมัดของตันทรงมวยดูสวยกว่านะครับและผมดูว่ากระดูกมวยก็ดูได้เปรียบดูมาก่อนด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินสมิงเดชบังมัดของตันครับเลทหลังชั่งไข่ต่อรองมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1เลทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายแดงมนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันอาจจะดูเสียเปรียบเวทนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวดูดีกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงมนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันคู่ที่2นะครับเลทเปิด32อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับชอบไปที่ความสดของร่างกายนะครับและดูว่ากระดูกมวยก็ดูว่ามาก่อนด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังคู่ที่3เลทเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจอมโหด JP Power หรือว่าวออุรชานะครับเคยชนะมาแล้ว1ครั้งและดูว่าเข่าในปลายทำได้ดีกว่าด้วยน่าจะย้ำแค้นอีก1ครั้งชอบไปที่ฝ่ายแดงจอมโหด JP Power หรือว่าวออุรชานะครับคู่ที่4คู่เอกนำรายการครับเลทเปิดใครต่อรองคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบางมัดกองตันนะครับผมดูว่า ทรงมวยดูสวยกว่านะครับและชื่อมวยกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบดูมาก่อนด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินสมิงเดชบางมัดของตันครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงว่างครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ